ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆวันนี้นะคะนาก็เอาสินค้าอยู่ที่ร้านนะคะ คืออีกหนึ่งแบบอีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งรุ่นนะคะ คือมาให้ได้ชมนะคะ รุ่นนี้นะคะน่า น่าจะยังไม่เคยนะคะ น่าจะยังไม่เคยลงให้เพื่อนๆพี่ได้รับชมนะคะ คืออันนี้นะคะเพื่อนๆพี่อันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อ เขาจะเรียกว่า ผ้าถูพื้นนะคะ เขาจะเรียกว่าผ้าถูพื้นนะคะ เนี่ย ผ้าถูพื้น มันจะมีเป็นเป็นหน้าอย่างนี้นะคะเพื่อนพี่เนี่ยจะเป็นหน้าอย่างนี้นะคะ มันจะมีหน้าสิบมันจะมีหน้าสิบ สิบสองนะคะ หน้าสิบหน้าสิบสองนะคะ อันนี้เราสามารถซื้อแบบผ้าแยกได้นะคะ อันนี้คือเป็นเป็นผ้าแยกไม้ถูพื้นนะคะ แล้วก็เป็น เป็นแบบไม้ยาว ไม้ยาวนี้ก็หมายถึงว่าเป็นเขาเรียกว่าไม้ม็อบอะเนี่ยมันจะออกลักษณะอย่างนี้นะคะ ถ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นเบอร์นะคะ ตัวนี้จะมีเป็นเบอร์ ก็จะมีเบอร์สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสี่ ทั้งหมดจะมีอยู่สามเบอร์นะคะ แต่รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ก็จะมี อ่าเบอร์ เบอร์สิบแล้วก็เบอร์สิบสองนะคะ จะมีเบอร์เบอร์สิบแล้วก็เบอร์สิบสองแต่ถ้ารุ่นนี้ รุ่นนี้จะมีเบอร์สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสี่นะคะ เดี๋ยวหน้าให้ดู อันนี้ อันนี้น่าจะสิบห้าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้เบอร์สิบแปดนะคะ อันนี้เบอร์สิบแปด อันนี้เบอร์สิบห้า อันนี้เบอร์สิบห้าประมาณนี้นะคะ อันนี้เบอร์สิบแปดแล้วก็จะมีเบอร์ยี่สิบสี่ เนี่ยค่ะ เบอร์ยี่สิบสี่ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่ เบอร์ยี่สิบสี่นะคะ ตรงนี้ไฟมันอาจจะไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนพี่เนาะ คือที่บ้านนาคก็คือฝนตกนะคะเนาะแต่คือ มันก็มืดมาอีกแล้วนะคะเนาะอันนี้ก็คือเตรียมตัวฝนจะมาอีกแล้วรอบนะคะเนาะพอดีอ่ะ วันนี้นาคก็ทำงานอยู่ที่ร้านนะคะเนาะก็ เอาสินค้านะคะที่ที่ที่มีอยู่ที่ร้านนะคะก็คือมา อ่าเอามาลงให้เพื่อนพี่ได้รับชมนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวนะ บ่ายสอง บ่ายสองเท่าไหร่เนี่ยบ่ายสองสามสิบนาทีก็บ่ายสองครึ่งนะคะ เพื่อนพี่ บ่ายสองครึ่งนะคะบ่ายสี่โมงครึ่งก็มีลุ้นนะคะ <laughs> ใครชอบอันไหนก็คือจัดไปนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเบอร์ยี่สิบสี่นะคะ เดี๋ยวนะ เบอร์ยี่สิบสี่ความยาวจะประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่น่ะ อันนี้คือเบอร์ยี่สิบสี่ อันนี้เป็นผ้าไม้ม็อบนะคะ อันนี้เบอร์ยี่สิบสี่ แล้วก็ อันนี้เบอร์สิบแปด เบอร์สิบแปดก็ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้เบอร์สิบห้านะคะ ถ้าเป็นไม้ม็อบของหน้าหน้าก็จะสั่งมาแค่สามเบอร์สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสี่ อันนี้สามเบอร์นะคะ ผ้าไม้ม็อบเนี่ยค่ะ เนี่ยมันก็จะสามเบอร์ประมาณนี้เนี่ยค่ะ อันนี้สามเบอร์ สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสี่นะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะมี เป็นผ้าแยกนะคะ จะมีหน้าสิบหน้าสิบสอง อันนี้จะมีแค่สองเบอร์นะคะ แล้วก็จะมีหนามีบางเนี่ยค่ะ บางคนเขาก็ไม่ชอบหนานะคะ เพราะว่ามัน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 บิดยาก บางคนชอบแบบบาง คือมันบิดง่ายนะคะ แล้วแต่ความชอบของคนนะคะเพื่อนๆพี่เนี่ย อันนี้มันเวลามาจากโรงงานนะคะเพื่อนพี่มันก็จะมาลักษณะอย่างนี้นะ ในในหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งมัดนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สิบสองชิ้น อันนี้คือสินค้าที่ออกมาจากโรงงานมันเขาก็จะมัดประมาณนี้นะคะ เราก็เอามาแยกเป็นชิ้นๆ แยกชิ้นๆเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะคะ เนี่ย แยกชิ้นๆลักษณะอย่างนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็สิบห้า อันนี้ก็ตัวเป็นเป็นจุกกลมนะคะ แบบกลมแบบกลมของหน้าก็มีนะคะเนาะ เนี่ยแต่หลักๆเลยนะคะ ที่ขายดีก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ยี่สิบสี่ สิบแปด สิบห้า แล้วก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ เป็นผ้า เป็นผ้าไม้ ไม้แบบไม้ ไม้ถูพื้นแบบธรรมดานะคะ แบบหนีบเนาะ สิบแล้วก็สิบสองแบบหนาแบบบางเท่านั้นนะคะ แบบหนาแบบบาง นี่ค่ะ ก็เป็นสินค้าที่แบบว่า ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้คือหน้าฝนเนี่ย คือจะขายดีที่สุดนะคะ ก็คือจะเป็นไม้ถูพื้น ไม้ ไม้ถูพื้นแล้วก็ ผ้า ผ้าแยก ผ้าแยกก็คือลักษณะอย่างนี้นะคะ แต่เป็นไม้ม็อบก็คือลักษณะอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่าไม้ม็อบ ก็มีหน้ายี่สิบสี่ สิบแปด สิบห้า อันนี้นะคะ นี่ อันนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เนี่ยคือมันจะกว้างเลยนะคะ คือหน้ามันจะใหญ่ เวลาเราถูไปเนี่ยคือมัน มันก็ถูง่าย แต่อันนี้ต้องต้องคือคนที่ชอบจริงๆนะคะเนาะใช่ เพราะว่าหน้ามันใหญ่มาก แต่ถ้าเป็นบ้านเราธรรมดา ที่ใช้กันทั่วไปก็คือจะเป็นตัวนี้จะเป็นผ้าไม้ม็อบธรรมดาตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะหน้าก็เอามาให้ได้ชมนะคะ เพื่อนพี่ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นสินค้าที่ขายดีในในหน้าฝนนะคะเนาะคือหน้าฝนเนี่ยคือ คือจะใช้จะใช้มากอ่ะใช้มากกว่ากว่าปกตินะคะเนาะเพราะว่าที่บ้านนาคก็คือใช้ใช้ทุกวัน เพราะว่าคือหน้าจะถูหน้าบ้านทุกวันนะคะเนาะเนี่ย เวลาฝนมาหรือฝนสาดอะไรเวลาเดินเข้าบ้านนะคะเนาะเนี่ยค่ะอันนี้ ทำความสะอาดบ้าน อันนี้คือเป็นเป็นสินค้าที่ขายดีในในช่วงฤดูฝนนะคะเนาะนาคก็เอามาให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆได้ชมนะคะอันนี้หนึ่งมัดก็ที่สิบสองชิ้นนะคะประมาณนี้ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็เอาสินค้าที่อยู่ที่ร้านนะคะอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งแบบอีกหนึ่งอย่างนะคะคือมาให้ได้ชมนะคะเพราะเป็นสินค้าที่ขายดีช่วงฤดูหน้าฝนนะคะเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนาคจะซูมให้ดูใกล้ๆอีกนะคะเพื่อนๆพี่เพราะว่า ไฟมันก็อาจจะไม่ชัดนะคะเนาะเพราะว่า มันมันก็ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่ <laughs> นาคิดว่าก็ได้ประมาณนี้แหละอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนาคเอากล้องมาซูมให้ดูใกล้ว่าผ้าของเขามันเป็นผ้าดิบนะคะเพื่อนๆพี่นะ มันเป็นผ้าผ้าเนื้อแบบดิบๆนะ เวลาเราถูเนี่ยมันก็โอเคนะคะเดี๋ยวนาคให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยก็ประมาณนี้เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะคือใช้ดีค่ะเพื่อนๆพี่รุ่นนี้ อันนี้ก็เป็นม็อบม็อบใหญ่นะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นไม้ถูพื้นเราแบบธรรมดาหน้าสิบหน้าสิบสอง แล้วตัวม็อบยาวนี้ก็จะมีสิบแปดสิบห้ายี่สิบสี่เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นม็อบแบบ ไม้ถูพื้นแบบธรรมดาเรานี่ค่ะ นาก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ได้รับชมนะคะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้ นาก็ฝากเพื่อนๆพี่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจแล้วก็ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ที่ร้านนะคะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นาก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ